วันนี้เราก็จะไปงานมะขามหวานนะครับ ก่อนไปเราก็จะมาที่สวนเพชรบุระหรือพระใหญ่ที่ข้างหลังก็จะเป็นสระน้ำให้อาหารปลามีที่กด แล้วผมจะแนะนำวิธีให้อาหารปลานะครับว่ามันมีเทคนิคและวิธียังไงบ้าง มันจะมีปลาหลายพันธุ์นะครับ มีปลาตะเพียน มีปลาดุก ปลาทับทิม แล้วก็ปลาย่าง อันนี้อยู่ข้างนอก วิธีให้นะครับ เราก็ให้ไปก่อนปึ๊บโรยหว่านไปก่อนเลย ปลามันก็จะมาล้อมรอบอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็หยุดไว้สักพักนึง ทำไมถึงหยุดแล้วครับ เพราะว่าไอ้ปลาเล็กๆอ่ะมันยังจะเข้ามาไม่ได้ เราต้องโยนไปให้อ่ะพวกปลานิลปลาสร้อยปลาสวายนะครับ พอโยนออกไป สักพักนะครับ เราก็รอให้ปลาหายไปก่อน แล้วมันจะมีปลาบางตัวนะครับ ที่แบบ มันจะมาตอนที่แบบไม่มีปลาอะไรแล้ว มันจะค่อยๆมา แล้วค่อยๆอ้าปากพะงาบพะงาบ มันก็จะให้อาหารได้ปลาหลายอย่างหลายชนิดนะครับ ดูตัวอย่างนะ เดี๋ยวผมทำภาพให้ดูนะครับ ว่ามันจะมีปลาตัวไหนบ้าง ดูรอบๆนะครับ สังเกตไหมครับ มันก็จะมีปลาดุก ปลาหลายพันธุ์ ปลาทับทิม หรือปลาคาร์ฟเนี่ย บางตัวก็ตัวใหญ่ อันเนี้ยผมโยนไปให้ มันก็จะอยู่บริเวณรอบนอกๆเลย เห็นไหมฮะ อันเนี้ยก็จะเป็นปลาเล็กๆนะครับ ที่มันกระโดดมาเพราะโยนอาหารไปให้แล้ว ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ศาลากลางนะครับ ก็จะเป็นงานมะขามหวานที่อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์ ซึ่งผมมาตอนช่วงเช้าๆเกือบบ่ายครับ ประมาณ 5 โมงเช้าหรือเที่ยงบ่ายหนึ่งเนี่ยฮะ ก็ประมาณช่วง3เวลากะมา เพราะผมอยู่หล่มสักนะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์มาก็ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีหรือชั่วโมงนึงนะครับ ซึ่งมาตอนเช้าเนี่ยมารอบแรกแล้ว แล้วร้านมันยังไม่ค่อยมีร้านเปิดเท่าไหร่นะครับ แนะนำถ้าจะมาอยากเห็นที่ร้านเปิดเยอะๆหรือคือต้องมาช่วงเย็นๆหรือค่ำๆนะครับ อันนี้ผมอาจจะพลาดไปหน่อย แต่มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือแบบมันไม่ค่อยวุ่นวายคนไม่ค่อยเยอะดีสำหรับคนที่แบบชอบเดินไปเที่ยวแล้วแบบชอบแบบไม่ค่อยชอบบรรยากาศผู้คนเยอะนะครับ ชอบแบบสงบ นี่ก็จะมากินร้านก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ ก็อร่อยในระดับนึงเลยนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบ ปูเสื่อนั่งอยู่ข้างล่างก็มีคนมากินเยอะนะครับ ซึ่งผมก็ ลองมาดู แล้วมันมีเทคนิควิธีดูนะครับว่าเอ้ยร้านนี้อร่อยหรือไม่อร่อย คือเราอย่าเพิ่งไปสั่งครับ เราไปดูคนที่นั่งกินก่อน แล้วก็สังเกตดูว่าเอ้ยเขามีลักษณะหน้าตาท่าทาง ถ้าเขากินแล้วเหมือนมีความสุข อันเนี้ยอร่อยแน่นอน